กลับไทยรอบนี้ 3 อันอยู่กับแม่นีทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ พี่น้องป้องปายและปายป้องสุผู้สุคนค่ะ และอยากจะทำคลิปนี้เพื่อมาขอบคุณน้องก้งมากๆเลยค่ะ ถึงไทยวันแรกจนถึงวันที่เบ้กลับนะคะ น้องก้งก็คืออยู่เคียงข้างน้องแก๊ปน้องเอิร์ธแม่นีแล้วก็ทีมงานน้องก้งนะคะ
ยองจ้าลูก แฟนคลับตัวน้อยของแม่พุนน่ะกระโดดดิ้ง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 ว้ายปันลิงกัง
ช่วยงานแล้วไม่พอนะคะเสร็จจากงานก็มาเลี้ยงข้าวอีกค่ะ แต่ละคาบแต่ละมื้ออาหารคือไม่ต่ำกว่า 4,000 นะคะ ทุกคน และไหนจะเลี้ยงเด็กๆทั้งวันอีกค่ะ 3 อันของเราก็คือวิ่งตามแม่นีบ่ถามหาพ่อบ่ถามหาแม่เลย ปานว่าข่อยเป็นคนโสดพุ้นแล้วพี่น้อง นี่ก็คือคืนที่ 2 อีกนะคะน้องก้งก็มาเป็นเจ้าภาพงานอีกนะคะ ทุกคนค่ะไม่ข้างหลังนี่คือน้องก้งเป็นคนจัดแจงหมดเลยค่ะ ช่วยงานเราไม่พอ take care พี่น้องชาวบ้านตำบลวังไม้อีกค่ะ พี่น้อง คุณตั้มมาร่วมงานของพ่อใหญ่ด้วยนะคะ น้องก้งก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวอีกค่ะข่อยว่าบ่ต่ำกว่า 5,000 มา และวันที่ 3 น้องก้งก็คือเหมือนเดิมค่ะ มาคอยอยู่เคียงข้างพี่คนนี้ แก๊ปเอิร์ธแม่นีส่วนพ่อจอยไม่ว่างนะคะ พี่ลูกน้องค่ะงามบ่แล้วก็หลานชายนะคะ ท่านนี้ก้งคือจัดแจงทุกอย่าง ค่าดอกไม้เอ่ยค่าอะไรเอ่ยค่าที่อยู่ที่พักที่กิน อยู่เคียงข้างเบ้ในวันที่เบ้สุขสนุกและก็ในวันที่เสียใจที่สุดเลยค่ะแม่นีน้องแก๊ปนะคะ ก็คือยืนเฝ้าเบ้ตลอดเลยขอบคุณซ้อเล็กมากๆเลยนะคะ ก็วาสนาเบ้เอ้ยได้ผัวดีอะพี่น้องปองไปและไปปองอยู่เคียงข้างข่อยดีดีงานพ่อใหญ่คือไม่ห่วงลูกเลยนะคะ เพราะว่าแม่นีดูแลนอนกินกับแม่นีตลอดทั้งทริปมาไทยงานนี้ค่ะ แล้วน้องแก๊ปก็ช่วยเลี้ยงด้วยค่ะ เด็กๆก็คือติดน้องแก๊ปน้องเอิร์ธมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะแก๊ปพี่ขอบคุณหลายๆเด้อเอิร์ธพี่ขอบคุณหลายๆเด้อที่อยู่เคียงข้างพี่กับลูกสามอัน ทั้งดีใจทั้งรู้สึกเกรงใจน้องแก๊ปน้องเอิร์ธมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็น้องเบนทีมงานน้องก้งขอบคุณยายการมากๆเลย อันนี้คือลูกพี่ลูกน้องเบเด้อค่ะ เด้อคนสูงๆนี่ไอดอนเราส่งพ่อใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเพิ่นกำลังปิดประตูส่งพ่อใหญ่เฮาขึ้นสรวงสวรรค์แล้วค่ะ คนไปเพิ่นสำบายแล้วเหลือแต่คนอยู่เนี่ยแหละค่ะที่ต้องสู้ต่อไปก็มาถึงแล้วนะคะ
คนนั่งอยู่ 10 คนบริการผู้เดียวซ้อ
นี่ก็คือหน้าซอเหลียใจซาวหมู่บ้านนะคะเหมาลูกชิ้นให้กินบ่แม่นให้ห่อค่ะ พี่น้องปองไปและไปปองโอ้ยพี่น้องเฮาเนาะน้องเขยกับพี่สายค่ะเอ้ยกอดกันแล้วน่ารักจังเลยขออนุญาตไปกวนลำยองก่อนนะคะกำลังกินข้าวอยู่ดีๆโอ้นโตะมัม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 เก่งมากกินเลยลูกกินเลยเลยเอาปลาแดกเสือได้บ่พะนาลำยองว่ะงานเรียบร้อยแล้วพวกนาเด็กน้อยอยู่กับแม่เบเซลยังไปห่วงค่ะพี่น้องเช้ามาแม่นีก็รีบมาส่งแต่เช้านะคะ เพราะว่าพ่อของเราพ่อจูยองของเรามีงานที่ประเทศเกาหลีนะคะแม่ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงค่ะ มันเกินคำบรรยายจริงๆนะคะดำหายตามแม่นี่แล้วพี่น้องค่ะเบขอกราบขอบพระคุณแม่นีขอขอบคุณน้องก้งน้องแก๊ปน้องเอิร์ธและทีมงานมากๆเลยนะคะ หนูจะหาโอกาสตอบแทนพระคุณแม่นะคะ อันยอง